นะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ให้ฟ้าดินรับรู้
ครับ ครับ
ให้ทวยเทพเทวารับรู้ทั้งหมดว่าที่เราทำประกอบการมงคลเนี่ยเราทำเพื่อไปให้ประชาชนชาวพุทธ
ครับ
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเนี่ยเขาเรียกว่าคาถาเปิดโลก
เป็นเป็นบทเป็นบทบทหนึ่งไหมครับ
เป็นบท
มีและมีในตำราไหมครับ
มีในตำรา
แต่ตำราแบบสวดมนต์
ตำราไม่ ของใครของคนนั้น อย่างของพ่อท่านคล้ายท่านใช้ประจำว่าพระเจ้าเปิดโลกอัคระนามาโอติเอหิพุทธังอินทาเตสังกุมพันธานังพิสาเจวะอินทาเทโวธัมมะราชาชมพูทีปังมนุสสานังอะคัปปัจจตุลาภาลายันติสาว่างตัวขัจยะอาขัจจาหิมานิมานามา พอท่านคายจะฉายประจำที่ทำอะไรฉันว่าเปิดชายคาถาเปิดโลกคน
อ๋อแล้วคาถานี้ท่านเป็นคนคิดหรือว่า
ฉันก็ได้หลับท่ายถอดมาจากกูบาอาจารย์ถึงซ้อนต่อต่อกันมา คืออาจารย์เคย ก็ข้อคนนั้นขาท่าจะไม่เหมือนกัน